ที่จังหวัดอุทัยธานีมาครบเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยที่ผมอยากมานะครับ เชื่อไหมเรามาจบภายในวันนี้วันเดียวเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ จริงๆที่เนี่ยที่อุทัยธานีในป่าเนี่ยเขามี Big Five รบกวนหน่อยนะครับ นิ่งๆนะแล้วลงอ่าแค่นั้นแหละ
กูดุกระดิก ทำไมกูหยุดหายใจนานแล้ววะ กูหยุดหายใจแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ คือมันโบราณมากอะไดโนเสาร์อายอะไดโนเสาร์นี่ประมาณห้าร้อยอันเนี้ย พันปี โอ้โห
เที่ยวไปเต้นไป ท่องเที่ยวกันไป ทั่วทั้งประเทศโอ้โอ้มันต้องมาขาดโอกาส Dance trip ใช้ชีวิต yeah yeah เที่ยวทั้งที่ มอบใจสู่สังคม แบ่งปันให้กัน โอ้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  สอนออกไปด้วย เป็นแบบนี้ไฟ มอบสิ่งที่รู้ ให้โลกได้รู้ไป Dance trip ใช้ชีวิต yeah yeah เป็นทั้งที่ มอบใจสู่สังคม แบ่งปันให้กันโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dan Trip Channel นะครับ วันนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่แก่นมะกรูดจริงๆแล้วคลิปนี้ถ้า ใครได้ดูอยู่แล้วนะครับ จะเป็นคลิปเก่าที่ เก้าสิบเก้า ผมขออนุญาตมาตัดปรับแก้สักเล็กน้อยนะครับ การเดินทางครั้งนี้ก็จะหนาวมากๆดูดิ แวะหลายต่อหลายครั้งนะครับ ขยับตัวให้มันไม่หนาวนะฮะ
เอาแล้วก็บอกเหลืออีก สี่สิบสาม กิโลนะครับ เห็นป้ายเขียนไว้ว่า ศูนย์การเรียนรู้เมืองหนาวเขตสัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
เพื่อนๆทุกคนครับ ตรงนี้ถ้าใครไม่เคยมานะ ผมจะบอกเลยว่า มันออกฟีลลิ่งคล้ายๆกับภูทับเบิกนะครับ แต่ว่าเราจะขึ้นขึ้นไปก่อนนะ แล้วเราก็จะลงลงมาในหุบเขานะครับ เนี่ยทางลงเห็นไหมฮะ โหยิ่งลงมายิ่งเย็น
เพื่อนๆครับ ยิ่งลงมาตรงนี้โคตรหนาวเลย โอ้ยกี่องศาก็ไม่รู้ หนาวจริงๆหนาวมากๆ ผมว่าแบบ ถ้าใครอยากเย็นๆที่เนี่ยได้ ได้เลย รถทำความเร็วไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันหนาวมาก สั่นเลย อันไหน มีความเป็นหมอกอยู่เบาๆนะ สวยมาก
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night
ไม่ไหว สู้ไม่ไหว มันหนาว
puts a hand in mine. We wanna chase the night.
ทุกคนครับ และแล้วนะครับเราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างเป็นทางการนะครับแก่นมะกรูด ที่นี่นะครับเป็นโครงการพื้นฐานต้นแบบบูรณาการการแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ ตำบล แก่นมะกรูด นะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีตามแนว พระราชดำรินะครับจริงๆที่เนี่ยที่อุทัยธานีนะครับในป่าเนี่ยเขามีสัตว์ที่เขาเรียกว่าเลื่องชื่อเลยนะครับเขาเรียกว่า Big Five ไม่ใช่พันธุ์ Big Five นะ Big Five คือแบบสัตว์ที่หายากห้าอย่างหนึ่งนะครับหนึ่งนะหนึ่งนะหนึ่งคือช้าง สองคือควายป่า สามคือเสือดำเสือดาวนะครับ สี่คือเสือโคร่ง ห้า วัวแดง วัวแดงเนี่ย หายากนะครับ ถ้าอยู่ตามสวนสัตว์เนี่ยก็จะมีจะอยู่แค่ตามสวนสัตว์นั่นแหละ เท่าที่ผมรู้เท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับหก กระทิง และเจ็ดนะครับสมเสร็จ โอ้โหเป็นไง โอ้โห ไม่ใช่บิ๊กไฟนะครับเยอะกว่านั้นอีกนะจ๊ะ
ไปครับเพื่อนๆพิกัดต่อไปผาร่มเย็นไปจ้า
เพื่อนๆครับตรงเนี้ยเขาเรียกว่าผาร่มเย็นใช่ไหมจุดชมวิวเพราะว่าตรงนู้นน่ะไม่รู้เห็นหรือเปล่าในกล้องเดี๋ยวจะแพนเข้าไป นะครับเป็นน้ำตกผาร่มเย็น เรามองเห็นไปจากตรงเนี้ยไกลๆเขาบอกว่าถ้าเดินเข้าไปประมาณเจ็ดร้อยเมตรที่มาของชื่อผา จุดชมวิววันนี้นะครับ
ไปครับทุกคนต้นไม้ยักษ์ ไป
โอ้ย โคตรใหญ่ ดู
มอบใจสู่สังคม แบ่งปันให้กันโอ้
โหเล่นวายยังเกือบไม่พอใหญ่มากต้นนี้มีอายุยืนยาวมาถึงสามร้อยปีแล้วนี่
สอนน้องไปด้วย เต้นแบบมีไฟ
และระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินทางกันไปที่หุบป่าตาดป่าดึกดำบรรพ์นะครับผมก็ได้มีโอกาสแวะไหว้พระถวายสังฆทานด้วยนะครับที่วัดนี้ฮะวัดถ้ำเขาวงยังไงก็ ใครผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดอุทัยธานี แนะนำครับเรียนเชิญที่นี่เลยนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับและอากาศก็ดีด้วยนะครับก็ถือโอกาสบอกบุญกันไปเลยแล้วกันนะครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับกำลังจะสร้างพระประธาน ที่จะประดิษฐานไว้ในโบสถ์ก็โอนเข้าบัญชีที่วัดเลยนะครับหนึ่ง สอง สามบัญชีเนี้ยปึ้ง อ่าบัญชีนี้เลยครับแล้วเราก็ไปกันต่อดีกว่า
ไม่ให้พลาดใด Dance Trip ใช้ชีวิต Yeah yeah เต้น
จากวัดถ้ำเขาวงนะครับพิกัดต่อไปเราก็จะปักหมุดกันไปที่ หุบป่าตาดป่าดึกดำบรรพ์กันเลยฮะ จากตรงนี้นะครับเราปักหมุดไว้นะครับที่วัดถ้ำเขาวงมุ่งไปสู่หุบป่าตาดเนี่ยก็ ระยะทางอยู่ที่หกสิบห้ากิโลเมตรนะครับก็ไม่ไกลและไม่ใกล้เท่าไหร่ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นซึ่งระหว่างทางเห็นไหมฮะ เราจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่เขาเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนั่นแหละครับแต่ที่นั่นน่ะเขาจะเรียกว่า เขาปลาร้าฟังไม่ผิดครับเขาปลาร้าฮะ
ทุกคนครับ ถึงแล้วฮะหุบป่าตาดอีก สี่ร้อยห้าสิบ เมตร
ตอนนี้เรามาถึงตอนประมาณสองโมงครึ่ง ได้ข่าวว่าเขาปิดประมาณสี่โมงครึ่งนะไม่แน่ใจนะ แต่เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีต้องไปซื้อตั๋วก่อนเบื้องต้นเราต้องดูนี่ครับ เส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรนี่ มีหุบป่าตาดอยู่ตรงนี้โอ้มีหลายที่เลย เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ก็เป็นเมนก็คือจะอยู่ตรงนี้แหละหุบป่าตาดนี่แหละ นี่เทือกเขาสวิตเซอร์แลนด์ครั้งที่เราไปมาแล้วไปซื้อตั๋วกัน สวัสดีครับ ตั๋วเท่าไหร่ครับ ลูกพี่ที่นี่ปิดกี่โมงครับ สี่โมงครึ่งเหรอ เรียบร้อยครับคุณเนี่ยบัตรครับ ไปครับ บันไดก็ไม่ได้ เดินยากนะเดินง่ายๆ จ้ะ เนี่ยแหละครับที่เขาให้ไฟฉายมา ตรงทางนี้ครับเขาบอกว่า เป็นทางที่มนุษย์เจาะเข้ามานะ ไปครับคุณออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เย้ หุบป่าตาด
เข้ามาปุ๊บเย็นเลย เจ๋งมาก คือมันโบราณมากอะไดโนเสาร์อายอะไดโนเสาร์นี่ประมาณห้าร้อยปีใช่ไหมครับ ยุคไดโนเสาร์เนี่ย แต่อันเนี้ย พันปี โอ้โห โอ้แม่เจ้า เดี๋ยวพอมองงี้ปุ๊บ มันจะมีไดโนเสาร์พุ่งออกมาปะวะ <laughs> โอเค โคตรเจ๋ง
สาระน่ารู้กันสักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆสถานที่ตรงนี้สมัยก่อนมันเป็นถ้ำนั่นแหละ นะครับ พอมันเป็นถ้ำปุ๊บวันดีคืนดีมันก็ถล่มลงมา ใช้คำว่าเหมือนหลังคาบ้านน่ะถล่มลงมานะครับ ก็เลยมีแดดส่องน้ำถึงทีนี้ต้นตาดก็เลยขึ้นมาได้อย่างสวยงามแบบนี้เลย และตรงนี้ครับเป็นที่ที่ทุกคนจะต้องมาเช็คอินณตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเต้นตามสไตล์แดนทิปสักหน่อยจ้า
เที่ยวไปเต้นไป ท่องเที่ยวกันไป ทั่วทั้งประเทศโอ้โอ้น้องนาขาดโอกาส
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหุบป่าตาดโอ้โห มันเป็น unseen จริงๆนะผมรู้สึกอย่างนั้นใครดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมาก็เรียนเชิญนะครับ แต่ เมื่อกี้เราสอบถามมาแล้วนะครับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับเมื่อกี้เราเดินเข้าไปเราไม่เจอตัวมังกรสีชมพูเลยใช่ไหมครับ มันไม่เจออยู่แล้วเพราะว่าเขาจะมีตั้งแต่เดือนสิงหานะครับสิงหากันยาตุลา พฤศจิกามีแค่สี่เดือนครับ ยังเก่งถ้าไหลๆเลยนะฟุกๆนะ ก็คือวันที่สิบ ไม่เกินวันที่สิบธันวา ยังไงถ้าอยากเจอมังกรสีชมพูก็มาให้ถูกวันถูกเดือนกันด้วยนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปวัดผมจำชื่อวัดไม่ได้นะครับซึ่งที่วัดน่ะ จะมีหมุดโลกอยู่อันนี้น่าจะเป็นแบบพิกัดสุดท้ายของวันนี้แล้วบ้าหรือเปล่า ไปกี่ที่แล้ววันนี้แก่นมะกรูดไร่กาแฟต้นไม้ยักษ์ วัดเขาวงอุปาตาดแล้วเดี๋ยวจะไปหมุดโลกอีกโอ้โหบ้าแล้ว one day trip
สู่สังคม แบ่งปันให้กันโอ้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 
แล้วเราก็พาเพื่อนๆนะครับไปต่อกันที่หมุดโลกกันนะครับขับรถขึ้นมาด้านหลังวัดได้เลยนะไม่ต้องเดินขึ้นมากันนะครับ
ขึ้นมาถึงขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับทุกท่าน พระบรมสมเด็จพระปฐมบรมมหาจักรพรรดิชนกาธิเบศรรัชกาลที่หนึ่งขึ้นมาบนนี้ผมว่าหมุดโลกอยู่แถวนี้แหละ ต้องเดินเข้าไปอีกนิดหน่อย นะแต่วิวโคตรสวยเลย ไปดูกัน ทางเดินไปหมุดโลกหนึ่งในสามแห่งของเอเชีย
ทางเดินก็จะเป็นแบบนี้ตลอดทางกันเลยนะฮะ เดินไม่ยากครับประมาณ สี่ร้อย เมตรครับ แต่เตรียมรองเท้าผ้าใบมาก็ดีนะครับ
ใกล้แล้ว ผมว่าใกล้มากแหละเพราะว่า มันเป็นที่ราบแล้วอะนี่ไง เย้ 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 นี่ครับ เนี่ย หมุดโลกครับนะครับ เอาไว้ทำเรื่องของแผนที่แผนที่โลกเลยแหละสถานีลาพลัสอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับกรมแผนที่ทหารสิบห้าพยหนึ่งหก พลโทสะอาด นิตยพันธ์เย้ เมื่อเราเจอหมุดโลกแล้วแสดงว่าภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้ว วู้วันนี้นะครับสิ่งที่อยากมาที่จังหวัดอุทัยธานีมาครบเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรามาจบภายในวันนี้วันเดียวเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ วู้ภารกิจเสร็จสิ้นเย้ โอเคยังไงก็ปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับฝากติดตามช่องเรานะครับ Dance Trip เที่ยวไปเต้นไป Dance Trip Channel นะครับกับผมครูชิงนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับในคลิปต่อไปดูดีว่าจะไปไหนโอเคถ้างั้นวันนี้ลาแค่นี้แล้วกันนะครับ bye bye หมุดโลก อุทัยธานี วู้
ชีวิตชีวิตเป็นทั้งที่ มอบใจสู่สังคม แบ่งปันให้กัน Oh.